ของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ เพราะจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ ขอบคุณมากครับ ทำไมพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 จึงได้สถาปนานามราชวงศ์ว่าจักรี เพราะตามธรรมเนียมของราชวงศ์ที่ผ่านมา ในยุคกรุงศรีอยุธยานั้น มักจะสถาปนาราชวงศ์ตามพื้นเพเดิมของปฐมกษัตริย์เป็นหลัก อาทิเช่น ราชวงศ์ละโว หรือที่เราเรียกกันภายหลังว่าราชวงศ์อู่ทองนั้น ก็อ้างจากพื้นเพเดิมของราชวงศ์ที่มาจากเมืองละวปุระหรือกรุงละโวจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน และส่วนที่เรียกว่าราชวงศ์อู่ทองในภายหลังก็เพราะเรียกตามปฐมอย่างพระเจ้าอู่ทองนั่นเอง หรือจะเป็นราชวงศ์สุโขทัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชา และสมเด็จพระนเรศวรนั้น ก็อ้างจากความที่ทั้งสองพระองค์ทรงมีสายเลือดมาแต่กษัตริย์กรุงสุโขทัยแต่เดิมมานั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงขอเล่าถึงที่มาของนามราชวงศ์จักรี ซึ่งปรากฏมีอยู่สองกระแสหลัก 1. พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 ทรงยึดเอาพระราชทินนามเมื่อครั้งเป็นเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์อัครเสนาบดีแห่งกรมมหาดไทยมาเป็นนามราชวงศ์ของพระองค์ 2. พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 นำคำว่าจักรและคำว่าตีมาสนธิกันเป็นคำว่าจักรี ซึ่งทั้งจักรและตรีถือเป็นเทพสัตราของพระวิษณุหรือพระนารายณ์ด้วยกันทั้งสองชิ้น ดังมีปรากฏในคำภาครามเกียรติ์สมัยกรุงเก่าความที่ว่าสี่มือทาสังจักคทาทาตี
ใส่
และเรายังพบว่าบรรดาเทวรูปของพระนารายณ์ในยุคปลายกรุงศรีอยุธยานั้นล้วนถือตีแทนคทาอย่างในยุคก่อนๆ ดังนั้นเชื่อได้ว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 ต้องการจะประกาศว่าราชวงศ์ของพระองค์นั้นคือเทวกษัตริย์ผู้ทรงจักรตี หรือทรงเป็นนารายณ์อวตารตามคติเทวราชในศาสนาพราหมณ์ที่ยึดถือกันมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยานั่นเอง และไม่เพียงเท่านั้น หากเราสังเกตนามกรุงเทพมหานครให้ดีๆ เราจะพบคำว่ากรุงเทพก็คือกรุงศรีอยุธยาใหม่ ดังปรากฏนามว่ากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหิทราอยุธยา มหาดีลกภพ นพรัตนราชธานี บุรีลมอุดมวิเวก มหาสถานอมรพิมาน อวตารสถิตสักกทติยวิษณุกรมประสิทธิ์ ซึ่งวรรคที่มีคำว่ามหิทราอยุธยา นี้ก็สอดคล้องกับนามพระนครศรีอยุธยาที่มีความหมายตรงกับคำว่า นครที่ไม่อาจต่อยุทธได้เลย สรุปแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนากรุงเทพในฐานะกรุงศรีอยุธยาใหม่ และทรงสถาปนานามพระราชวงศ์เพื่อทรงประกาศว่าราชวงศ์ของพระองค์นั้นเป็นเทวกษัตริย์ ผู้ทรงจักรตี หรือนารายณ์อวตารดุจเดียวกับบรรพกษัตริย์ในสมัยอยุธยาโดยพร้อมกันนั่นเองครับ